ดีครับ ผมวิรัตนะครับ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอัตราส่วนโน้ตเพลง นะครับ ก็อัตราส่วนโน้ตเพลง ก็ ผมจะสอนตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะฮะ อาจจะมีตั้งแต่
เกงใน
โน้ตนี้ นะฮะ เท่ากับ สี่ จังหวะ
เป็นตัวเป็นเจ้าของบ้าน ปุ๊บเราเราต้อง
นะครับ โน้ต แบบนี้
เป็นโฟ ถ้าเป็นอาทิตย์นี้ไม่ออกจากบ้าน
เท่ากับ สอง จังหวะ
แต่ว่าปีหน้ากินโรงเรียน ถ้า
โน้ตแบบนี้
ไอ้พวกก็เก็บเงินบางอย่างไว้
เท่ากับ หนึ่ง จังหวะ
ส่งอะไรมาก็ได้ให้มาส่ง
ส่วน โน้ตแบบนี้
เออเสื้อสีขาวกับแขนสั้น กางเกงสีกางเกงที่กินเกงอะไรมาก็ได้เขาเขาเห็นอยู่แล้ว
เท่ากับครึ่งจังหวะ
เอาเอาเสื้อส่งมา แล้วส่งตรงกันนะ แต่ก็เอา เออ เดี๋ยวจะส่งว่า
โดยตามหลักของ มาตรฐานทั่วไปเขาจะเขียนเป็นแบบนี้สำหรับโน้ตจีนนะฮะ ตัว x ตัวเดียว ความหมาย x ก็แทนโน้ตตัวโดเรมีทุกตัวนะฮะ ก็ ในบางส่วนบางคนเขียนในโน้ตเพลงจีนเนี่ยบางส่วนบางบางส่วนเนี้ยโน้ตสี่จังหวะ บางส่วนเขาอาจจะเขียนเป็นโน้ตแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือเป็นโน้ตแบบนี้ก็ได้
อะไรมองไม่เห็นไอ้ไม่ไม่รู้อ่ะส่งมาจริงก็ได้นะ
ทั้งหมดนี้ไม่ถือว่าเป็นข้อผิดนะครับ แล้วแต่ของผู้เขียนในการแกะเพลง นะครับ ส่วนโน้ตตัวนี้ แบบนี้ เอาแค่ครึ่งเดียวตัวนี้แหละ เราเรียกว่าโน้ตสองจังหวะ นะครับ แต่เวลามาถึงโน้ตหนึ่งจังหวะนี่ของผมก็จะมีหลัก ให้คิดอีกแบบหนึ่ง ให้คิดเป็นเหมือนอัตราส่วนแลกเงิน โน้ตหนึ่งจังหวะตัวนี้ ผมจะเรียกเป็นหนึ่งบาท นะครับ ส่วนโน้ต ครึ่งจังหวะตัวนี้ผมจะเรียกเป็นห้าสิบสตางค์ โน้ตหนึ่งส่วนสี่ตัวนี้ผมเรียกเป็นยี่สิบห้าสตางค์ เพื่อที่จะทำความเข้าใจมันได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น จะได้ไม่ต้องพูดว่าหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสอง อะไรพวกนี้นะฮะ ก็ ถ้ามาแทนค่าให้เห็นเห็นชัดเลย โน้ตชุดนี้ คือสองจังหวะ โน้ตชุดนี้คือหนึ่งจังหวะ โน้ตแค่ x หนึ่งขีดข้างล่างเท่ากับครึ่งจังหวะ x สองขีดเท่ากับหนึ่งส่วนสี่จังหวะ ในที่นี้หลังจากนี้ต่อไปช่วงหนึ่งจังหวะ ครึ่งจังหวะ และหนึ่งส่วนสี่จังหวะ ผมจะพูดหนึ่งบาทห้าสิบตังค์ และก็ยี่สิบห้าตังค์ นะครับ ในโน้ตที่เขียนอยู่ที่นี้เป็นโน้ตสี่ส่วนสี่จังหวะนะฮะ สี่ส่วนสี่ นะครับผม ทั้งหมดนี้ ลองสังเกตง่ายๆนะฮะ ถ้าโน้ตส่วนสี่ส่วนสี่ x ในนี้สองจังหวะก็เท่ากับจะมี x สองตัว ส่วนในนี้หนึ่งจังหวะจะมี x สี่ตัว เพราะคือสี่ ส่วนสี่ส่วนสี่ นะครับ ส่วนตัวนี้ x จะมีอยู่แปดตัว เพราะมันคือครึ่งจังหวะคือห้าสิบตังค์ฮะ ก็สังเกตดีนะฮะ มันจะแบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มนี้กลุ่มละหนึ่งบาท จะมีสี่กลุ่ม นะครับ เหมือนกันในกลุ่มของยี่สิบห้าตังค์ก็จะมีสิบหกเหรียญ ก็แบ่งเป็นสี่กลุ่ม กลุ่มละสี่เหรียญเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น เราเมื่อรู้ฐานพวกนี้แล้ว ทีนี้เรามาต่อยอดเอาได้ว่าวิธีการผสมอัตราส่วน แล้วมันจะทำให้เรา เอ่อ บทเพลงก็จะมี ความรู้สึกอะไรแปลกๆ มีความรู้สึก ให้มันร้อง ไม่ใช่เป็นราบเรียบเป็นประเภทว่า ทุกอย่างเป็นหนึ่งจังหวะ หนึ่งจังหวะ หนึ่งจังหวะ ซึ่งเพลงก็จะไม่เพราะ นะ มันก็จะมี เอ่อ จังหวะยกจังหวะตก นะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมลบกระดานหน้านี้ออกนะครับ แล้วก็จะเขียน ให้เห็นว่าจังหวะยกจังหวะตกเป็นยังไง โดยอาศัยจังหวะของหนึ่งบาทเป็นหลัก นะครับ การดูจังหวะยกจังหวะตกนะครับ ให้สังเกตจากจุดนี้ เอ่อ ผมจะมีหลักการคิดโดยการแบ่งเป็นหมวด ห้าสิบ ห้าสิบ ตังค์แรกลง ห้าสิบ ตังค์หลังขึ้น นะครับ เพราะในหนึ่งบาทนี้จะมี ห้าสิบสอง เหรียญ ก็คือจะมี ห้าสิบ แรกลงและขึ้น เพราะฉะนั้น สังเกตดีๆนะฮะ ทุกอย่างก็จะเป็นแรกลงหลังขึ้นหมด นะฮะ เพราะฉะนั้นในการตีจังหวะเราก็จะตีตามแบบนี้ได้ว่า X เห็นไหมฮะว่าเราจะมีลูกศรลงทั้งหมด สี่ เราก็จะตีมือทั้งหมด สี่ ครั้งเหมือนกัน และก็ต้องยกมือขึ้น สี่ ครั้งเหมือนกัน นะครับ ถ้าผมเขียนเป็นโน้ต ห้าสิบ ตังค์ทีนี้จะเห็นชัดขึ้น ห้าสิบ ตังค์แรกลง ห้าสิบ ตังค์หลังขึ้น และผมจะแทนค่า x เป็นเลข หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ผมยังไม่อ่านโดเรมีนะ ผมจะแทนเป็นตัวเลขก่อน สังเกตเลขสองเราจะยกมือทุกครั้ง เลขหนึ่งเราจะมือประกบกันทุกครั้ง อ่าละ โอเค สาม สี่ หนึ่ง สอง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  นะฮะ สังเกตดีๆว่ามันจะเป็นตามลูกศรเราเลย นะครับ เพราะว่าทั้งหมดนี้ มันตอนนี้อัตราส่วนมันเท่ากันหมด มันก็เลยราบๆเรียบๆ มันก็จะทำให้เพลง มันเหมือนกับไม่มีรสชาติอะไร แต่ถ้ามีอัตราส่วนที่มีเช่น มีบาทหนึ่ง มีห้าสิบ มีสลึงหนึ่งปะปนกันไป มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เออ เพลงมันก็มี หลากหลายหลายแบบขึ้นมา โอเค ทีนี้ ผมจะมาดู ตั้งเงื่อนไขให้วิธี การมองของตัวโน้ตนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนเงื่อนไขไว้ให้ หลักในการแบ่งคำนะครับผม เงื่อนไข หนึ่ง มูลค่าน้อย ไปหามูลค่ามาก วงเล็บไว้นะ หนึ่ง ตำแหน่ง เช่น สังเกตดีๆนะครับ โดเรมีเลโด หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สังเกตดีๆว่าตัวนี้ห้าสิบ ห้าสิบ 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 ตัวนี้หนึ่งบาท เพราะฉะนั้นเงื่อนไขมูลค่าน้อยไปหามูลค่ามาก ผมตัวเลขผมจะทำเป็นวงเล็บ ถ้าสังเกตในการอ่านเราจะอ่านรวดเดียวเลยห้าตัว จะไม่มีการหยุดนะครับ และถ้าเป็นตัวอย่างแบบนี้ล่ะฮะ สังเกตในการแบ่งคำนะฮะ มันก็จะแบ่งอีกแบบหนึ่งละ น้อยก็คือ ยี่สิบห้า ตังไปหา ห้าสิบ ห้าสิบ ไปหา หนึ่ง บาท เพราะฉะนั้นในการแบ่งคำสองอันนี้จะไม่เหมือนกันละ อันแรกมันจะราบราบเรียบเรียบก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง หรือถ้าเป็นตัวโน้ตก็คือ โด เร มี เร โด นะครับ แต่ตัวอย่างที่สองสังเกตมันมีจุดแทรกอยู่ระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสอง มันทำให้อัตราส่วนมันเปลี่ยนแปลงไป ทีนี้วิธีการอ่านสังเกตนะฮะ คู่นี้จะติดกัน คู่นี้จะติดกันเหมือนกัน แต่คู่นี้จะไวกว่า คู่นี้จะช้ากว่า เพราะฉะนั้นก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง เพราะฉะนั้นเป็นโด เร มี เร โด นะฮะ จะไม่เหมือนข้างบนแล้ว ข้างบนคือโด เร มี เร โด นะฮะ ทุกอย่างก็จะมีการ เอ่อ เขาเรียกว่ามีการผสมคำ มีการอัตราส่วนหลายๆแบบ ทำให้เราแบ่งคำเพลงก็จะเพราะขึ้นนะครับ อ่ะ อันนี้คือเงื่อนไขในการแบ่งสำหรับตัวเลขนะครับ อ่า แล้วก็หลักข้อคิดอีกวิธีหนึ่งคือ เอ่อ ตัวเลขแล้วมีจุดอยู่ข้างหลัง นะครับ เดี๋ยวจะบอกมูลค่าของจุดให้ ตัวเลขเรารู้แล้วว่าตัวนี้หนึ่งบาท หลังจุด หนึ่งบาท จะเหลือมูลค่า ห้าสิบ สตางค์ อันนี้คือจำหลักถาวรได้เลยครับ ถ้าตัวเลขนี้ ห้าสิบ สตางค์ หลังจุด ห้าสิบ ก็จะเหลือ ยี่สิบห้า สตางค์ จริงๆก็คือจุดจะมีค่าครึ่งหนึ่งของตัวข้างหน้านะครับ จุดจะมีค่าครึ่งหนึ่งของตัวข้างหน้า เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นหลักตายตัว เราจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดว่าจุดนี้มูลค่าอยู่เท่าไหร่ จริงๆวิธีการแบ่งโน้ตเนี่ยก็จะมีสามขั้นตอนนะครับ หนึ่ง ขั้นตอนหามูลค่า สอง ขั้นตอนการแบ่งอักษร การแบ่งอักษรนะฮะ และขั้นตอนสุดท้ายคือการแบ่งจังหวะ การแบ่งจังหวะหรือการนับจังหวะก็ได้นะฮะสำหรับวันนี้ของผมเองก็อาจจะคุยเรื่องการแบ่งตัวเลขก่อนนะครับ สำหรับคลิปต่อไปคลิปคราวหน้า ผมก็จะมาเริ่มอธิบายเรื่องว่าอัตราส่วนของตัวโน้ตมีอะไรบ้าง และถ้ายังพอมีเวลาผมก็จะเริ่มอธิบายเกี่ยวเรื่องการแบ่งอักษร การแบ่งอักษรเนี่ยเราควรจะมองยังไง มีเงื่อนไขแบบไหนนะครับ และหลังจากนั้นอีกสักระยะหนึ่งก็จะมาคุยกันเรื่องการนับจังหวะ ดูว่าจังหวะไหนเป็นจังหวะตบ จังหวะไหนเป็นจังหวะยกนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างมาให้ดูหลายๆแบบนะครับ สำหรับวันนี้ผมเองก็คงอาจจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการแบ่งมูลค่าตัวโน้ตไว้อยู่แค่นี้ และหากมีใครสงสัยอะไรก็สามารถถามมาได้นะครับ แล้วผมจะเข้าไปดูและจะตอบคำถามให้ทุกๆท่านไป โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ